สวัสดีครับเพื่อนๆต้องขอขอบคุณนะครับที่ยังติดตามแล้วก็ FC กันอยู่นะครับ ก็ วันนี้เรา มาเปิดรุ่นเนื้อ นะครับ รุ่น พญ่าไก่เฮงหนุนดวง เป็นเหรียญรูปไข่ครับ ลักษณะก็จะเหมือนคล้ายๆหน้ากล่องเนี่ย หลวงพ่อพัฒน์ นะครับวัดห้วยด้วน วันนี้ได้มา2รุ่นนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันครับมีอยู่2รุ่น ครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามด้วยนะครับแล้วก็ ชมคลิปแล้วก็ขอให้ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ไปดูรุ่นแรก ขออนุญาตแกะ อันนี้ผมก็เพิ่งเปิดครับเพิ่งได้มายังไม่เคยมีนะครับ เหรียญ รูปไข่ พญ่าไก่เฮงหนุนดวงนะครับ ลองมาลุ้นกันว่าจะได้เนื้ออะไร ครับ ถ้า ได้เนื้อเงินก็ถือว่าโชคดีมากแต่โอกาสก็จะมีน้อย ไปดู 1 2 3ไปดูครับว่าจะได้เนื้ออะไร เป็นโฟมเป็นโฟมเป็นโฟม เอ้าโฟมเนื้อเอ้าหายอยู่ไหนเนี่ย ไปอยู่ในอยู่ข้างใน เปิดมาเปิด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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร ลงยาจีวรลงยาจีวรเนื้ออะไรเนี่ยมาแล้วมาหลวงพ่อมาแล้วมา โอ้ยไม่ตัดปีก ใช่หรือเปล่า ไม่ตัดปีกสวยงาม โอ้ คมสวยงามคมชัดครับรุ่นนี้ จะเป็นไก่คู่นะครับด้านหลัง ครับ โค้ด ตรงนี้โค้ด เลขโค้ดชัด โค้ด192นะ ตรงนี้ครับ192เป็นไก่คู่นะครับไก่คู่ ด้านหลัง สวยงามอันนี้จะเป็นรายการที่ 7.64 ผมไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรเนื้อสัตตะหรือเปล่า ไม่ตัดปีกครับ ข้างหน้าก็ลงยาจีวร ลงยาจีวร ตรงนี้ก็จะเป็นรูปยันอยู่ตรงนี้รูปยัน สวยงามครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับ ต่อไปไปดูอีกหนึ่งรุ่นครับ หนึ่งรุ่น โอเค รุ่นที่สองขอให้ ได้เหรียญเงินเงินแท้1 2 3ต้องได้เงินแท้ <laughs> ก็ เวลาลุ้นมันก็สนุกสนุกอย่างเงี้ยครับมันก็ ทำให้เราครับ ลุ้น เอาไปดูเหรียญที่สองเปิดขึ้นมาครับ ปึ๊บ ซ่อนอยู่ข้างใน ได้ ลงยา ขอบเขียวขอบฟ้าขอบฟ้า จีวร สวยงาม มีสีเหลืองมา รุ่นนี้ก็ สวยงามครับ ชัดเจน ลงยา ขอบฟ้า ลงยาจีวร อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์หรือเปล่า ครับรายการที่ 7.36 ครับเลข 97 ออกไปแล้วด้วยหวย เปิดช้าไปหน่อยเปิดเร็วนี่ซื้อหวยถูกแล้วเนี่ย97 เห็นไหมครับ97 ข้างบนด้านบน นะครับด้านบน 97 สวยงาม น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์ครับสวยงามจริง นี่ครับ ก็ วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ได้มา2ลุ้นครับ ถ้ามีโอกาสก็จะเดี๋ยวจะเปิด ครับ เปิดลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับ ผมก็ยังมีเหลือมีเหรียญอื่นอีกฮะ เลื่อนยศก็ มีผมเปิดไปหลายลุ้นแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายครับ ตอนนี้เหลืออีก2ลุ้นที่ ยังไม่ได้เปิดไว้ว่างๆเดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะ ก็วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับก็ มาช่วยกันลุ้นสนุกสนานกันครับ ครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ